ร้อยครับผมเลือดมันไม่มีแล้วยังไงเรานี่แหละเรียบร้อยไงเออตัดนะจ๊ะ ดึงหน่อยดึงลากออกมาครับลากปั๊มแตนในการเล่นยกมาอย่างนี้ครับผมเป็นว่ามีสองแต่ก็เล่นไปก่อนแล้วกันเห็นสองโยกสับโยก สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends นะฮะในคลิปนี้อย่างที่ว่าไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วที่เราสุ่มเนาะผมมาเล่น Atlas แล้วนะครับผมกับ skin ใหม่ Atlas นะครับผมโอ้โหปีกอย่างสวยนะครับ มันดูมีความโดดเด่นในตัวของมันเองเนาะแล้วก็สีสันฉูดฉาดมากมายนะครับผม อ่าตอนนี้ก็มาเล่นเป็น roam นะก็จะมาช่วยป่ากันก่อนนะต้นเกม แล้วก็เริ่มไปกวนครับผมเริ่มกวนเริ่มเช็ค อันนี้ผมจะมาเช็ค buff ก่อนว่าศัตรูนี่เขาเริ่ม buff ไหนนะฮะ โอเค โอเคเขาเริ่ม buff blue นะครับผมเขาเริ่ม buff blue แปลว่าเขาจะต้องจบ buff red หรืออาจจะมาจบข้างบนมีความเป็นไปได้นะครับผมสูงนั่นเองนะครับอ่ะกวนก่อนเลยกวนก่อนเลยตูม ตูมนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามามา มามามา มามามาถอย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 เจ็บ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  นะ โอแอตลาสนะครับผม skill สองเนี่ยผมเอาเป็น skill เอามากวนก่อนนะเป็น skill ที่จะแยกร่างออกมาแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนะศัตรูที่โดนเราวิ่งผ่านนะครับผมหรือโดนถูไปเนี่ยจะติด slow นะครับผมแล้วทุกครั้งที่แอตลาสใช้ skill มันจะมีวงอ้อมตัวไอ้วงอ้อมตัวนี้จะ slow ศัตรูแล้วก็แช่แข็งนะครับ ถ้าอยู่นานเกินไปปึ๊บตูม stun นะครับ แล้ว skill สองเนี่ยมัน stun ไงเออนี่ไงเออยิงมาเลยมาเลยไม่กล้าเข้าแล้วครับผม skill สองถ้าเกิดร่างร่างที่เป็นร่างไอ้ร่างของเราน่ะกับไอ้ตัวที่เป็นปลาหมึกอ่ะมันชนมันรวมร่างกันปุ๊บมันชนกัน มันจะ stun นะครับศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเราเลย skill สองก็เหมือนกันครับทำ damage สามครั้ง อ่าแล้วก็ทำให้มี passive ติด slow นะครับผม slow ศัตรูไปนะครับ เออเออเล่นเข้าไปเอาลุมลุมนั่นนะลุมนั่นนะมาแล้วมียะหมาเนี่ย ulti ก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับเป็น ulti แบบว่าดึงศัตรูครับมากสุดห้าตัวเนาะดึงยก นะครับยกแล้วก็ อ่าอะไรบอดี้สแลมมัน <laughs> ช่วยกันไปเลย โอเคครับผมเดี๋ยวมันจะ มันจะไม่รู้ว่าเรามีเรานะปั๊บพอดีเลยตูมตูมแตกครับผมอ่า first blood ไม่ได้ first อะไร <laughs> อยากจะ first นะไม่ได้ first นะ kill แรกของเรานะผม โอเค เดี๋ยวผมกลับไปก่อนโอ้โหเขานัวเนียกันแถวเต่าอ่ะแถวเต่านะจ๊ะ มา ไปกวนเขาก่อนนะครับเราต้องออกตัดเลือดก่อนนะ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่สูตรแล้วแต่บิวเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันเล่นได้ถามว่าหลากหลายไหมก็จะมีประมาณสองสายครับผมก็จะเป็นสายเล่นลด cooldown กับสายแท้งถึกๆอย่างนี้เลยนะ ถ้าใครที่เล่นไม่เป็นผมแนะนำว่าเล่นสายแท้งไปเลยนะครับผมถ้าใครที่เข้าออกเก่งอะไรอย่างเงี้ยเออผมแนะนำว่าเล่นลด cooldown ไปเลยนะครับแปลว่าเล่น ulti บ่อยๆมาแล้วจ้ะ รอรอเราจะแคมป์ แคมป์ครับเดี๋ยวรอ ปึ๊บเข้าครับผมเรียบร้อยครับผมเลือดมันไม่มีแล้วยังไงเรานี่แหละเรียบร้อยไงเออมันไม่มีเกาะขาวครับผม จบนะจ๊ะ เป็นการดักที่ดีนะครับผมอ้าวชิ้นส่วนชิ้นนี้มาแล้วครับช่วยในการตัดเลือดนะจ๊ะ ไปกวนกลางแล้วก็ไล่ลงล่างครับผม คลินน่ะเป็นตัวที่ยืนเลนแข็งนะถ้าเกิดเลยแบบเดินหนึ่งหนึ่งอะหนึ่งหนึ่งอะดีๆอะถ้าไม่โดนลุมแบบล้วงคาป้อมนะ โอ้ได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 ้เรียบร้อย ชิวเลยนะฮะ ก็เดินเช็คดูอ่าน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 ่าไม่ไกลกูไปไหนเลยนี่หว่าโอ้โห นึกว่าจะได้ไปนู่นมานี่มันไม่ได้ไปนะนี่ โอเค ไม่เป็นไรครับผม เดินวนไปเราเปิดพุ่มนะเรามีหน้าที่นะผมในการเดินเช็คพุ่มให้ทีมของตัวเองนะครับผมเป็นเหมือน vision นะครับ แล้วก็ช่วยเข้าจังหวะของทีมแล้วยิ่งมี ซี ซี ยิ่งดีเลยนะฮะ โอเคเช็คมามามาขอดึงหน่อยดึงลากออกมาครับลากปั๊มแตกครับผม ไม่ให้มิยะได้เล่นเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิด <laughs> เกิดแล้วมีปัญหาเนี่ย คลินมันแข็งกว่านะถ้าพูดแบบเรื่องนักยิงอะเนาะ แข็งกว่ายังไงคือ damage แรงมากนะครับผมถ้าได้เกิดในสองทีก็แตกนะแทงก็เอาไม่อยู่นะจ๊ะ คือใส่ต้องใส่เกราะกายภาพเยอะๆแต่คุณคิดเหรอว่าแทงจะออกแต่กันกายภาพมันต้องออกกันเวทด้วยนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยดังนั้นก็ ไม่ไหว cooldown ยังติด cooldown อยู่นะรอเล่น cooldown ครับผม ถ้า cooldown เสร็จปุ๊บก็เข้าได้เลยครับ เล่นเฉพาะ ulti นะ วิธีเล่นนะครับปุ๊บ นี่นี่นี่ไม่มี cooldown เล่นทำไมโอ้ยโอ้ยน่าว่าแล้วเชียว เมื่อกี้ก็ถือว่าผิดพลาดไปนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องรอ cooldown ulti ก่อนเนาะมันถึงจะเล่นได้นะฮะกับการเล่น fight แบบนั้นนะฮะ อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะมีท่าวิ่งของมันโอ้โห นะนะ นะนะใจเย็นๆนะที่นั่นจะใจเย็นๆใจเย็นๆยังอยู่ครับยังอยู่อยู่นะยังอยู่อยู่นะ มาอ้อมมาอ้อมมาอะไรอะไรอะไรเราอะไรเราพี่อะไรเราพี่ตีโอ้โหโดนโกเลมโดนโกเลมไปทำไมไปทำไม เอ้ยจะแตกจะแตกกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนไม่ไหวโอ้โห เจ็บๆเลยอะเมื่อกี้ ดูเขาสิดูเขาสิ คือเลนล่างเราชนะ เพียวๆแล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับผม แต่ก็เดินระวังระวังด้วยนะเวลาผมปล่อยนะผมไม่ต้องไปช่วยเลนอื่นที่เขาสู้ไม่ได้นะครับผมเลนกลางเลนบนอะไรเงี้ย เลนบนก็แข็งนะครับผม เออมันก็มีอะไรนะไอ้ Xbox ครับผมตัวนี้ก็แบบเอาเรื่องอยู่นะช่วงนี้ อืม Xbox นี่มันจะเป็นตัวที่เผานะครับเผาแบบว่ายิ่ง stack มันเต็มมันจะเป็น True Damage นะครับเผาเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเออเป็นเอ้ยไม่ใช่เปอร์เซ็นต์เลือดมันจะเป็น True Damage สีขาวเป็น damage ขาวนะครับ โอเคศัตรูไปเอา buff blue นะ เราเตรียมเข้าครับอีกห้าวิอีกห้าวิมึงก็มาเร็วจังวะนี่นี่นี่กวนเอาสักทีดิเอาสักทีดิเอาสักทีดิแตกครับผมแตกไม่ได้ ulti ด้วย โอเคได้เก็บแบ็กซาน่านะเดินแหลมมาเองนะ เดินไม่ได้เช็คไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับผม เจอตัวดักเลย อันนี้เราตีไปก่อนนะเดี๋ยว ข้างบนมันเงียบๆนะ มาแล้วมาแล้วมาจริงด้วยครับผม คือต้องเก็บต้องต้องรีบตีไอ้พวกเต่าน้ำไอ้พวกกระหล่ำปีพวกนี้นะครับผม ลิโทเนี่ย ให้มันมี vision ในการเล่นหน่อย ยกมาอย่างนี้ครับผมเป็นไง เป็นไงสวยมากครับ ยกสองแตกสองแตกไปอีก แตกอีกเออโคตรสวยเห็นไหมครับผม ศัตรูที่เดินกันเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยผมชอบเลยนะ แต่ว่าศัตรูเนี่ยเดินเป็นกลุ่มก้อนก็จริงแต่เพื่อนต้องอยู่ด้วยต้องอยู่ด้วยต้องอยู่ด้วยนะจ๊ะแตกแล้ว ไงยังไงล่ะกุชชี่กุชชี่เฮ้ยมันมีสองจะเข้าอยู่เหรอเพื่อนได้ไหม มีสองนะมียะจะซอยยิกยิกนะ ยะมียะมียะหายมียะหายมาแล้วมาแล้วซอยยิกยิกซอยยิกยิกไปก่อนจ้า อุ้ยผมชอบจริงๆเวลากลางปีกเนี่ยแต่ว่าอีก skin หนึ่งที่ผมชอบก็คือ skin เอ่อ Toy Story นะครับก็คือ skin เอ่อที่ผมเคยพูดไว้อะมันเป็นของเล่นอ่าเป็นของเล่นเหมือนบัซไลท์เยียร์โอ้อันนั้นก็ชอบเหมือนกันนะแต่เอฟเฟกต์มันไม่ได้ฉูดฉาดขนาดนี้ไงอย่างว่าแหละ collector ครับผม โอเคครับผมลุยต่อนะ cooldown จะมาในอีกสามวินะครับผมสองหนึ่งนะครับผม แต่ยังไม่เล่นนะเพราะว่ามีสองแต่ก็เล่นไปก่อนแล้วกันเห็นสองตัวเลยนะมันคุ้มมันคุ้มเออมันคุ้มอยู่ ตอนแรกว่าจะไม่เข้าแล้วนะเนี่ยเสียดาย ulti ครับผมแต่ว่าสองตัวมันคุ้มไง มันคุ้มมันน่าเล่นตัวบางๆกันเลยจบเร็ว โอเคอ่ะเพื่อนเล่นตรงนู้นครับเพื่อนมีทั้งหมดสามคนใช่ไหมตรงนู้นสองสามคนโอเคได้อยู่ครับได้อยู่ แล้วก็เล่นไป ไม่ต้องเข้าไฟเยอะครับผมเดี๋ยวรอก่อนเราเคลียร์เลนตรงนี้ไปก่อนปึ๊บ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 มันตีช้าอยู่นะ เข้าลึกไม่ได้เออเอามากันกูชิออนครับตรงนี้ได้อาทีน่ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพร้อมจะเล่นแล้วนะ พร้อมแล้วนะอีกสิบสี่วินะครับผม มี ulti คือไม่มี ulti ก็เข้าได้ครับเข้าโดยการใช้ stun จาก skill สองก็ได้นะ อ่า slow stun ให้เพื่อนได้ฆ่าได้ลุยได้เต็มที่เลยนะ เอาละมียักษ์เข้ามาเตรียมโดดนะเตรียมโดดนะอ่ะพร้อม ulti มาแล้วจ้าโยกโยกสับโยกเอาเย่โอ้โหเรียบร้อยเอ้ยเอ้ยมันเผาเผาอ่ะเผามันก็หนีเหมือนกันครับเลือดเหลือเยอะครับผมเลือดเหลือเยอะมันเล่นไม่ได้ครับ เดี๋ยวรอครับผมอีกสองวิ เอ้าไม่ทันแล้วอันดัดดักหน้าครับผม เรียบร้อยไปเลยครับศัตรูเล่นยากแล้วคราวนี้ บอกแล้วถ้าเกิดเมื่อตอนนั้นอ่ะมี ulti นะผมจะไม่เสีย kill เลยนะไม่ไม่ตายเลยสักครั้งเลยเออ ดูดิยังไม่ตายเลยนะอันนี้เพิ่งตายครั้งครั้งเดียวนะเพราะว่าเราแบบไม่มี ulti ในการเล่นตอนนั้นก็คือจังหวะมันเสียนะครับ โอเคช่วยเพื่อนช่วยทันไหมเนี่ย ได้ไหมเพื่อนรอเข้าแล้วนะอืมไม่ทันว่ะ อัลฟาก็นะแตกเร็วเกินไป <laughs> ต่อไปเป็นตายเกิดนะผมออกตายเกิดนะครับก็คือออกไอตัวโล่คืนชีพนะไอตัวนี้ก็ดีด้วยนะดีเวลาเล่นเราจะเล่นแบบเต็มที่นะครับไม่ต้องไม่ต้องกลัวมากครับผมกล้าเล่นกล้าลุยเลยครับอันนี้มีนี้ กล้าเข้ากล้าเข้าเพราะมีชีวิตที่สอง อ่ะลองดูรอดูข้างล่างข้างล่างข้างล่างตีบ้านอยู่ข้างล่างโอ้สามตัว กุชิออนนะไวซาน่ามิยะนะครับไปแล้ววิ่งแล้วครับปึ๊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 บกุชชี่รอดมัน สองตัวนั้นไม่รอดแล้วครับตัวบางๆเดินได้ช้าครับไม่มี skill หนีครับนอกจากมิยะจะมี skill หายตัวนะแต่หายตัวก็ไม่ได้เท่าไหร่นะเอาจริงๆแล้วเดินตี creep ไปก่อนนะตอนนี้อ่าเพื่อนจะอยากจะเข้าแล้วนะเพื่อนอยากจะเข้านะ ศัตรูก็ไม่กล้าเล่นเหมือนกันศัตรูก็พยายาม play safe ตัวเองนะครับผมแบบว่าเออเราก็ไม่กล้าเข้านะ เพื่อนระวังนะอะไรประมาณนี้นะตอนนี้เราก็พยายามเล่นไปก่อนครับผมตบเลนนี้ไปเคลียร์เลนยกเลนนี้ให้มันสูงครับตีเข้าป้อมก่อนนะ อ่าแล้วเราค่อยไปเล่นแถวหลอดนะครับผม ก็เผลอตีหลอดได้เลยเนี่ยกดหายตัวแล้วมาปึ๊บ ulti พร้อมน้องเอ๋ยยกเอาได้ตัวเดียวโคตรสวยอืได้ตัวเดียวเองโคตรพลาดโคตรพลาดเอาดิเอาแว็กดิเอาแว็กดิ อือถึงกับ flick มาตบเอา last kill อันดัตครับผมนี่คือ roam ที่ดีนะทุกคน <laughs> roam ที่ดี ต้อง last kill เก่งครับผม เดินโยกเช็ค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 อ้าวศัตรูยอมแพ้ซะอย่างนั้นนะครับผมไม่ได้เล่นต่อหมดสนุกซะแล้ว โอเค ตามนี้ครับผมนี่ก็มาเป็น คลิปรีวิว skin ของอันไออะไรวะอันดัตทุยไม่ใช่ของแอตลาสนะครับผมอันดัตโหเมื่อกี้พูดถึงอันดัต <laughs> โอเคครับผมก็ตามนี้นะ skin สวยมีปีกกลางปีกยกปีกยกมาหมดเลยครับยกมาทั้งทีมเลยครับสนุกมากครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับโอเคครับผมบ๊ายบายครับ